สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยให้เห็นหน้าค่าตากันหน่อยในคลิปนี้นะโอ้ทุกคนก็วันนี้ร้อนมากจริงๆนะครับ <laughs> ขอพูดถึงเรื่องดินฟ้าอากาศสักหน่อยหนึ่งก่อนนะฝนก็หายไปสองวันสามวันแล้วอะแล้ววันนี้ก็เนี่ยหกโมงยี่สิบแล้วแดดยังเปรี้ยงๆอยู่นะแดดอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าร้อนไปแบบนี้แล้วก็ฝนหายไปยาวๆแบบนี้โอ้ผมก็เครียดเลยนะครับซีเรียสแทนต้นไม้ที่เพิ่งจะปลูกกันไปเนาะ อ่าครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วนะเพื่อนๆครับที่มูเจโลในอิตาลีนะครับโปรแกรมแข่งขันเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนที่เดิมนั่นแหละนะ YouTube ที่นี่ครับใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับโพสต์ปักหมุดกันเอาไว้ใครที่ติดตามผมตลอดนะครับฟังกันใน YouTube ตรงนี้แล้วก็ยังไม่เคยรู้จักยังไม่เคยติดตามกันในทาง Facebook ยังไงก็รบกวนนะครับไปติดตามไปแปะโป้งไปกด ไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะทุกคนครับ <coughs> เอานะครับวันนี้เราโจงหัวกันมาเนี่ยเราจะพูดถึงนักแข่ง World Superbike เมื่อวานนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม World Superbike เมื่อวานนี้ก็แข่งขันกันที่อิตาลีครับแต่เป็นสนาม Misano ฮะ เรากำลังพูดถึง Toprak Razgatlioglu ครับนักแข่งหมายเลขหนึ่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นักแข่งจอมบูชาวตุรกีตุรกีนะฮะ แต่ทำไม ถึงจะต้องพูดถึงนักแข่งคนนี้แล้วเชื่อมโยงมายัง MotoGP มีใครยังไม่ทราบไหมว่าเขาเนี่ย นี่คือนักแข่งน้องใหม่ MotoGP ปีหน้านะฮะ เนี่ยเผยออกมาแล้วนะครับเซ็นสัญญาประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรไม่ต้องคาดเดาอะไรกันต่อแล้วล่ะ เนี่ยเขาจะออกมาใน MotoGP กับทีม Pramac นะฮะดังนั้นวันนี้นะครับเราจะคุยถึงเรื่องราวของเขาทั้งสองอย่างเลยครับทั้ง World Superbike ในตอนนี้อ่านะครับความสำเร็จอันสวยสดงดงามใน Misano เมื่อวานนี้แล้วก็ใน MotoGP ที่จะต้องลุ้นบางสิ่งบางอย่างแม้ว่าไม่ต้องลุ้นหรอกว่าจะยังไงคือได้มาอยู่แล้วแต่ ยังเหลือบางสิ่งบางอย่างต้องลุ้นกันอยู่เนี่ยวันนี้ให้จบในคลิปเดียวเลยนะครับสำหรับ Toprak เนาะเอาเมื่อวานนี้ครับแสดงความยินดีกับเจ้าตัวด้วยครับกับความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับบนดินแดนของอิตาลีคู่แข่งคนสำคัญอย่างดูคาตินักแข่งที่เป็นเรียกว่าคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนิโคลบูเลกานะครับก็เรียกว่าพ่ายแพ้ให้กับเขาทั้งสาม race เลยทีเดียว ชัยชนะของ Toprak นะครับหรือว่าเราเรียกว่าเป็นชัยชนะสาม race ซ้อนก็คือ triple แชมป์เนี่ย ทั้ง Superpole Race ทั้ง race ที่หนึ่ง race ที่สอง กลายเป็นนะครับใน Misano เขาชนะ สองปีติดแล้วนะฮะโมเดลเนี้ย ปีที่แล้วนั้นก็เป็นอีกครั้งเป็นครั้งแรกนะครับในสีเสื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ชนะคาถิ่นดูคาติปีแล้วนั้นชนะแบบโอ้แหลกลานเลยนะ แต่มาในปีนี้ก็อาจจะมีบางจังหวะบางโอกาสนะครับที่มันอาจจะเป็นใจนะครับทำให้ช่องว่างมันห่างเยอะนะฮะ วันอาทิตย์เนี่ยก็ห่างไปเนี่ยประมาณร่วมๆสิบวิเพราะว่าบูเลก้าเองก็พลาดนะครับทำพลาดในการในการ Superpole Race นะฮะกันไปก็เลยทำให้กว่าจะไล่ขึ้นมาได้เนี่ยแต่ก็ถือว่าห่างเยอะจนต้องเข้าเส้นชัยแบบท่ายกล้อหลังหรือว่า ท่า stoppie นะครับซึ่งท่านี้ <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยเคยโดนปรับเงินนะฮะ ทาง Race Direction ก็บอกว่ามันอันตรายเกินไปนะครับก็โดนปรับกันไป แต่รอบนี้ผมไม่รู้ว่าโดนปรับไหมไม่น่าจะมั้งคิดว่านะเพราะว่าสิบวิมันก็ไกลมากครับไม่น่าจะเป็นอันตรายกับผู้ใดหรอกคิดว่านะครับเอาก็ ว่ากันไปตรงนั้นแต่นะฮะก็เห็นสีหน้าของจีจี้ดารินยานะครับก็ไปลุ้นด้วยเมื่อวานนี้ในฐานะของผู้จัดการใหญ่นะครับผู้จัดการทั่วไปของดูคาติเนี่ยก็ไปลุ้นลูกทีมนะครับทั้ง World Superbike ด้วยเนี่ยนะฮะกับสีหน้าอาการก็ดูเซ็งๆอยู่เหมือนกันละเพราะว่าก็หวังนะครับหวังว่า นักแข่งดูคาติโดยเฉพาะบูเรกาที่ผลงานพัฒนาขึ้นทุกด้านเลยแกร่งแรงเกินต้านจริงๆเนี่ยเมื่อวานบูเรกาก็โดนสกัดดาวรุ่งนะครับรอบ Superpole Race โดยเอ็กเซลบัสซานีนักแข่งอิตาลีเหมือนกันละทีมบิโมต้า แล้วก็ในก่อนหน้านู้นในวันเสาร์ race ที่หนึ่งเนี่ย Toprak ก็เฉือนบูเรกาไปใน race ที่หนึ่งก็เรียกว่าสู้กันได้อย่างสนุกนะครับทุกคน ดังนั้นก็บูเรกาก็ยังคงจะต้องยังไม่ยังไม่สามารถชนะในบ้านเกิดในที่นี่ได้นะครับในในสนาม Misano ได้ เพราะว่าเจอรัศมีของ Toprak กรดก็ตอนนี้ส่วนต่างเนี่ยเก้าแต้มนะครับสองคนเนี่ยเขาห่างกัน บูเรกายังคงอยู่ในหัวแถวอยู่นะครับเพราะว่าก่อนจะมาถึงที่เนี่ยนำไปยี่สิบเอ็ดแต้ม แล้วก็มามาจบอันดับที่สองนะครับ แล้วก็ ไม่มีไม่มีคะแนนนะครับใน Superpole Race เนี่ยเลยทำให้ตอนนี้ส่วนต่างเนี่ยก็เก้าแต้ม นะเก้าแต้มมันไกลไหมมันก็ไม่ไกลนะ ตอนนี้การแข่งขันผ่านไปแล้วนะครับหกสนาม เหลืออยู่เจ็ดสนามกำลังจะครึ่งทางแล้วนะฮะ อ่ากำลังจะครึ่งทางสนามต่อไปยาวนานอยู่นะครับโดนิงตันพาร์คในสหราชอาณาจักรครับวันที่ประมาณวันที่สิบสามกรกฎาคมจากนี้ไปก็ตีไว้ก็เอาเกือบเกือบเดือนละนะครับตีไว้สี่สัปดาห์แล้วกันนะถึงจะได้มาเจออีกนะครับก็มีเวลาให้นักแข่ง World Superbike ได้หายใจหายคอกันไปทุกคนกันนะครับ นั่นแหละครับผลงานนั้นยอดเยี่ยมของ Toprak ในเมื่อวานนี้ก็ เป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยนะครับได้เห็นนะฮะทักษะการเบรกที่ดีที่ขั้นเซียน การควบคุมคันเร่งคันเร่งในขั้นเทพนะครับ การเข้าโค้งที่แบบว่ามีลีลาที่นักแข่งคนอื่นๆดูเหมือนจะอยู่คนละระดับ อ่านี่ตัดบูริก้าไปอีกคนหนึ่งนะเพราะบูริก้ากับ Toprak เนี่ยผมว่าเป็นนักแข่งที่ระดับเนี่ยก็สูสีกันนะครับหมายผมหมายถึงว่าถ้าต่างคนต่างขับรถของตัวเองนะอันนี้ผมผมจะไม่แตกประเด็นเลยว่าเฮ้ยมาขับรถคันเดียวกันสิอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาประเด็นนี้นะครับอ่าเอาผลงานเป็นที่ตั้งว่าทั้งคู่ก็จะอยู่ในระดับที่มันห่างจากคนอื่นเยอะเห็นไหมครับว่าทิ้งห่างอย่างวันเสาร์เนี่ยทิ้งห่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าจะคนอื่นถ้าจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาสู้อะไรเลย เป็นประมาณนั้น แล้วก็ ผลงานของเขาในตอนนี้นะครับก็ต้องลุ้น ใครที่อาจจะแอบคิดไว้พี่ปุ้ยครับเขาจะปล่อยจอยไหม ไหนๆก็จะมา MotoGP แล้วปีนี้ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะครับ ผมว่าไม่ใช่แน่ๆแหละฮะจริงๆ ผมว่าเขายิ่งจะมีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้นนะถ้าให้ผมเดาใจเขานะครับนักแข่งคนนี้เนี่ยนะ เขาน่าจะมีแรงจูงใจที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำล่ะ เพราะว่าอยากจะทิ้งทวน ถ้าการที่เป็นแชมป์โลก World Superbike สามสมัยได้นะครับ แล้ว แล้วเป็นแชมป์โลกสองสมัยติดนะฮะ อ่า แล้วก็สามสมัยนับจะมาห้าด้วยเนี่ย โอ้ มันเป็นอะไรที่โก้ไม่หยอกนะ ตอนนี้สถิติของเขาเป็นนักแข่งที่ชนะการแข่งขันมาแล้ว หกสิบห้า race นะครับ หกสิบห้า win แล้ว ซึ่งมากที่สุดนะครับใน บรรดานักแข่ง World Superbike ทุกคนเนี่ยเป็นอันดับที่สอง ก็เป็นรองแค่จอห์นนี่นะครับโจนาธานเรย์ครับอ่า จอห์นนี่ เจ อาร์ วัน ตอนนี้ก็คงไม่ใช่ เจ อาร์ วัน และ เจ อาร์ หกห้า เจ อาร์ หกห้า นะครับ นักแข่งหมายเลขหกสิบห้า ของทีมยามาฮ่าทุกวันนี้ ในตอนที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอยู่กับคาวาซากิก็เป็นแชมป์หกสมัยซ้อนนะ อ่า Toprak คงคงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลายสถิติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า คงมีโอกาสแค่เจ็ดสนามเนี่ยครับ จากนี้ไปเจ็ดสนาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด race นะครับ มาดูซิว่าเขาจะเขาจะไปจบลงที่ที่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้สถิติของนักแข่งนะครับที่ชนะมากสุดก็คือจอห์นนี่หนึ่งร้อยสิบเก้า win Toprak หกสิบห้า win อัลวาโร บาติสตาหกสิบสาม นะฮะ ถ้าบาติสตายังคงอยู่ในปีหน้าเนี่ยนั่นก็หมายความว่าบาติสตาอาจจะมีโอกาส แต่ก็จะต้องรอนะครับว่า Toprak เนี่ยตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด win เนี่ยจะเก็บมาได้อีกเท่าไหร่ ก็ต้องลุ้นกันจะเพิ่มสถิติได้เท่าไหร่ นะฮะ แต่ยังไงมันก็ไม่ถึงจอห์นนี่อยู่แล้วล่ะใช่ไหมครับ เพราะว่าปีหน้าจะต้องขึ้นไปพิสูจน์เองใน MotoGP เนี่ย แต่นั่นแหละครับว่าเขาคงจะต้องการที่จะประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การที่จะปล่อยจอย การที่จะขับแบบว่ากลัวล้มกลัวอะไรต่างๆนี่ไม่น่าจะมีแล้วล่ะนะฮะ ด้วย passion ที่แรงกล้าของเขานะครับ เท่าที่สังเกตดู เท่าที่ติดตามมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นี่นะ ไม่น่าจะมี moment นั้นครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องลุ้นแหละฮะอ่าหลังจากที่ ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากับ Pramac แล้วนะฮะ สิ่งแรกเลยก็คือ เขาจะมีโอกาสได้ลงขับรถ MotoGP เนี่ย เมื่อไหร่กันแน่ อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับ World Superbike แล้วนะฮะนี่จะเกี่ยวกับทาง MotoGP แล้วล่ะ โอเคนะครับ ตามธรรมเนียมปฏิบัติ ก็คือเขาจะให้นักแข่ง rookie ของแต่ละปีเนี่ยทดสอบรถก็คือช่วงปลายปีประมาณปลายปลายพฤศจิกายน สนามสุดท้ายถ้าไม่มีเหตุอะไรขัดข้องเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นวาเลนเซียนะฮะที่สเปน แต่ปีที่แล้วนั้นน้ำท่วมครับก็เลยไปปิด job กันที่บาร์เซโลนา ถ้าแข่งขันสนามสุดท้ายเสร็จตัดสินแชมป์โลกเสร็จในสมมติว่าวันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้จะมีการทดสอบรถในวันจันทร์ เนี่ยครับจะเป็นโอกาสที่ นักแข่ง rookie นะครับในปีนั้นนักแข่งน้องใหม่นักแข่งหน้าใหม่เนี่ยในปีต่อไปปีหน้านั้นนะ ก็จะได้ จับรถแข่ง MotoGP ครั้งแรก อ่ะอย่างก้องสมเกียรติก็ได้จับไปปีที่แล้วนะครับไอโอกุระนะครับเฟอร์มินอย่างเงี้ยนะครับในสนามบาร์เซโลนานะครับคาตาลุญญา ในช่วงปลายพฤศจิกายน อันนี้ก็คือ Toprak ก็จะได้จับเหมือนกันนะฮะแต่นะฮะจะได้จับหรือเปล่ามันต้องไปลุ้นอย่างหนึ่งก็คือต้นสังกัดตอนนี้ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่นะครับทั้งปีเนี่ยเขายังคงอยู่ภายใต้สัญญาของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู บอกว่าไม่อนุญาตให้คุณไปขับรถค่ายไหนแบรนด์ไหนทั้งนั้น ก็คือมาไม่ได้ครับ ต้องได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดก่อนนะถึงจะมาได้นี่แหละประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ ถามว่าเหตุการณ์ที่เจอต้นสังกัดเนี่ยนะครับที่กำลังจะเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยไม่อนุญาตในการทดสอบรถครั้งแรกเนี่ยเคยเกิดขึ้นกับเขาสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนปีที่แล้วนั่นเอง ปีที่แล้วเขาย้ายจาก Yamaha มา บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหมครับ อ่าพอช่วงปลายปลายปีเนี่ย ก็มีการทดสอบการ test รถนะครับที่เขาจะอนุญาตให้นักแข่งที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมคือคนอื่นไม่มีปัญหามาได้ฮะแต่ Toprak เนี่ย Yamaha ไม่อนุญาต ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุการณ์อะไรยังไงไม่ไม่ไม่ทราบครับเหตุผลตรงนั้นนะฮะ เราก็เข้าใจว่าก่อนหน้านั้นเขาคงจบกันด้วย ด้วยความไม่สวยงามสักเท่าไหร่เพราะว่า Toprak เองก็เคยไปทดสอบทดลองรถแข่ง MotoGP ครั้งหนึ่งให้กับ Yamaha แล้วใช่ไหมครับอ่าเมื่อสัก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วมันก็ออกมาไม่สวยงามสักเท่าไหร่เหมือนมีการออกมาพูดมาแฉกันทีหลังไง เป็นประมาณนั้น เราก็เลยมองว่า Yamaha จะเอาคืนหรืออะไรยังไงไม่รู้ <laughs> นะครับ แต่แล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ซ้ำแบบนั้นผมก็คงไม่สามารถจะการันตีได้หรอกแต่ผมก็ได้แต่ภาวนาครับว่าอย่าเลย อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือไม่ว่าคุณจะเจ๋งมาจากรายการไหนก็ตามที่เป็นรายการอื่นๆเนี่ย ยังไงเสียรถแข่ง World Superbike กับ MotoGP มันมีความแตกต่างกันโอ้โหพอสมควรเลยนะครับนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับที่อยู่ๆแล้วจะแบบว่า มาเสร็จปุ๊บไม่ต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรมากมายเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ยมีโอกาสมีเวลาเต็มที่นะครับที่จะได้ทำความคุ้นเคยกับ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ซึ่งจะเป็นตัวแข่งที่เขาจะได้ควบในปีหน้าเนี่ยนะครับให้กับทีม Pramac เนี่ย ให้มากที่สุด จะเป็นประมาณนั้นแหละ แต่มันก็จะมีสิ่งที่ต้องลุ้นกันต่ออีก ประเด็นนี้ก็คือ เราก็ยังไม่ทราบชัดเจนนะครับว่า Yamaha เนี่ยจะเอารถ สูบเรียงหรือว่าสูบวีลงแข่งอีกละเออมันเป็นประเด็นอยู่เพราะว่าจากวันนี้ไปจนถึงสนามสุดท้ายเนี่ยเหลือช่วงเวลาอยู่ยาวนานนะครับปลายพฤศจิกายนนู่นเหลืออยู่ตั้งประมาณเท่าไหร่ เอ่อ สิบ เท่าไหร่ตอนนี้ สนามที่ที่ที่เก้าใช่ไหมฮะสนามที่เก้ากำลังจะมาถึง อ่าก็จะเหลือการแข่งขันอยู่ตั้งสิบ สามสนามนู่นฮะคิดดู โอ้โห สิบสามสนาม มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ มันอาจจะเกิดอะไรยามาฮ่าเจ้าสูวีมาลงอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะนี่ไงผมถึงได้บอกว่า จะต้องไปลุ้นก่อนสมมติคิดขำๆนะ สมมติว่าถ้า Toprak เอาถ้ายามาฮ่าเอาสูบเรียง อยู่นะครับสูบเรียงลงแข่งอยู่เนี่ย บางทีระดับการปรับตัวมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่ามันไหนๆมันก็มีพื้นฐานสูบเรียงมาจากรถ production ของยามาฮ่าอยู่ ก็เข้าใจครับว่าก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่แต่อย่างนั้นก็เป็นสูบเรียงอย่างนี้ใช่ไหม หรือถ้าเกิดว่าอ้าวมันเป็นสูบวีแล้วฮะสมมติว่าเขาทดสอบสี่ครั้งห้าครั้งสิบครั้งก็ไม่รู้หรอก แล้วมันดี ตัดสินใจเอา สูบวีแข่งเลยปีหน้านั่นหมายความว่า Toprak ก็จะต้องได้ทดสอบรถสูบวีละสินี่ <laughs> ก็อาจจะเป็นยังไงมันก็คงจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแต่จะแตกต่างในด้านบวกด้านลบผมคงไม่กล้าฟันธงจริงๆเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะเนาะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องลุ้นนะครับในในสนามสุดท้ายซึ่งจะเป็น วาเลนเซียหรือเปล่าก็หวังว่าคงจะเป็นนะครับอ่าเพราะว่าปีที่น้ำท่วมหนักก็เลยได้ย้ายไง แล้วก็ลุ้นต่อมาลุ้นอะไรอีกบ้างลุ้นว่าเขาจะได้ใช้เบอร์ไหน หมายเลขประจำตัวเขานะครับ คือปกตินี่ก็จะใช้เบอร์ห้าสิบสี่นะครับตั้งแต่แข่งขันมาตั้งแต่รุ่น เยาวชนรุ่นอะไรแล้วนะครับแล้วก็ใช้มาตลอดเลย ก่อนที่จะมาใช้เบอร์หนึ่งเพราะว่าเป็นแชมป์โลกก็ได้สิทธิ์ใช้เบอร์หนึ่งเนี่ย แต่เบอร์ห้าสิบสี่นั้นเฟอร์มินเดแกรนะแข่งหมายเลขห้าสิบสี่ของทีมเกรซินี่ดูคาติเนี่ยใช้อยู่นะครับ ดังนั้นจะไปใช้ของเฟอร์มินไม่ได้ฮะ จะต้องเฟอร์มินจะต้องได้สิทธิ์นี้ ถ้าตามกติกา เขาจะต้องหาเบอร์ใหม่ ผมเคยถามเคยคุยกันขำๆนะฮะเพื่อนๆใน Facebook เนี่ย หลายคนก็ตอบว่าเอ๊ะนะครับห้าบวกสี่เท่ากับเก้าหรือว่าห้าลบ สี่เท่ากับอะไรก็ว่ากันไปแหละนะครับทุกคนก็ให้เหตุผลกันมาส่วนตัว อ่าตรงนั้นก็คือไม่ทราบเหมือนกันแต่ เนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่าสายข่าวจากตุรกีตุรกี ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะครับก็เขามาคอมเมนต์ในช่องนี่แหละเขาบอกว่าเนี่ยผม เป็นคนตุรกีนะครับแล้วผมได้ข้อมูลเชิงลึกมาจากแหล่งข่าวใกล้ชิดในตุรกีที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้บอกว่า Toprak เนี่ยจะใช้อยู่สองเบอร์ เบอร์ที่จะใช้จริงๆเนี่ยก็คือเบอร์เจ็ดถ้าอยากใช้จริงๆนะฮะ ว่าอย่างนั้น เบอร์เจ็ดเนี่ยแต่เบอร์เจ็ดเนี่ยมันไปซ้ำกับออกุสโต เฟอร์นันเดส ซึ่งเป็นนักขับทดสอบนักขับ test rider ของยามาฮ่านั่นแหละ ดังนั้นนะครับแต่แต่ตามจริงเนี่ยจะใช้ซ้ำก็ได้นะไม่เป็นไรอย่างก้องสมเกียรติเนี่ยก็ใช้ซ้ำกับคาร์ลคาสโตรก็ได้ ก้องก็อาจจะมองว่าคาสโตร แทบจะไม่ได้ลงแข่งขันเลยนะครับเต็มที่ก็ลงซ้อมลง test เนี่ยอาจจะมองว่าไม่ได้มีผลอะไร ก็เลยใช้ไปแบบนั้นก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะซ้ำกันได้กับ test rider แต่ถ้าเป็น Toprak เนี่ยเขาจะมองว่าเออเขาจะคิดเหมือนเหมือนก้องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าเขาจะไม่เอาเบอร์เจ็ดเพราะมองว่ามันซ้ำกับออกุสโตตามจริงคือคือได้นะฮะถ้านักแข่งพอใจเนี่ยเอาได้เลยครับอ่าแต่ไปซ้ำกับนักแข่งตัวจริงไม่ได้ครับซ้ำกับ test rider เนี่ยอาจจะโอเคอยู่ แต่ถ้าเขาบอกไม่เอาละมันซ้ำกันนะจะยังไงก็แล้วแต่เบอร์ศูนย์เจ็ดจะเป็นเบอร์สำรองที่จะพิจารณานะครับแหล่งข่าวคนนั้นบอกมา จะเป็นประมาณนั้น มีคนไปถามเขาเหมือนกันนะครับมีสื่อในต่างประเทศไปถามเขาเหมือนกันว่า คุณจะใช้เบอร์ไหนคุณคิดไว้หรือยังเขาบอกเขาคิดไว้แล้วเรื่องนี้เขาเตรียมเตรียมไว้แล้ว เพียงแต่เขายังไม่สามารถที่จะบอกได้ในตอนนี้ว่าอย่างนั้น อ่านะครับเอาก็ต้องรอกันต่อไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทราบแหละนะครับก่อนที่จะลงสนามเนี่ยเดี๋ยวก็ทราบอยู่ดีแหละว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือลุ้นนะครับ แล้วทีนี้ลุ้นต่อไปคืออะไรบ้างแอบลุ้นเยอะจัง ก็คือเขาจะ มาแทนใครใน Pramac มันจะต้องมีคนหนึ่งนะครับไม่แจ็คก็มิเกลล่ะนะครับที่จะต้องเรียกว่าเสียสละเก้าอี้ตรงนี้ให้หรือบางท่านบอกกับผมว่าพี่ปุ้ยครับเขาจะไปคู่ เขาไม่ได้มาแทนใครแต่คือเขาไอ้นี่หมดเลยนะครับเป็นประมาณนั้น ก็คือดูเหมือนนะครับว่า เพื่อนร่วมทีมของ Toprak เนี่ยมีคนไปถามเปาโลปาเวซิโอซึ่งเป็นนายใหญ่ของยามาฮ่าเนี่ยนะฮะ ซึ่งผู้มีอำนาจเต็มนะครับในการตัดสินใจอยู่แล้วเนี่ย บอกว่า Toprak เนี่ยจะได้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็คือสองคนนี้เท่านั้นแหละ หนึ่งในสองคนนี้เท่านั้นไม่แจ็คก็มิเกลไม่มิเกลก็แจ็คแหละครับ ก็คือ ทีม Pramac จะไม่เอาเด็กใหม่เข้ามาสองคนทีเดียวนะฮะ อ่าจะไม่เอาเด็กใหม่เข้ามาแต่เขาไปถามตอนนี้เขาก็ไม่สามารถจะบอกได้ ว่าไอ้คุณฟันธงว่าใครล่ะ แจ็คเหรอหรือว่ามิเกลจะอยู่มิเกลจะไป นะครับคุณเปาโลแกบอกว่า เราจะสรุปเรื่องนี้กันเนี่ย ก่อนการพักครึ่งฤดูกาล ก็คือเอาง่ายๆว่าก่อนการแข่งขันวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเดือนหน้านะฮะวันที่ยี่สิบก็จะเป็นการแข่งขันที่เบอร์โนในสาธารณรัฐเช็กครับ เนี่ย ถ้า ทำตาม roadmap เนี้ยนะครับไทม์ไลน์ที่เขาแจ้งมาเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนจ้าตีไว้ประมาณนั้นเลย นะครับประมาณหนึ่งเดือนจากนี้ไปเนี่ยมีเวลาที่ยามาฮ่าจะ ชั่งใจจะเอาเหตุผลมาคุยจะเจรจาจะอะไรยังไงต่อรองกันยังไงกันบ้างเนี่ยว่าจะเป็นแจ็คหรือว่ามิเกล แจ็คมิลเลอร์นะครับกำลังจะไปลงแข่งรายการซูซูกะแปดชั่วโมงให้กับยามาฮ่านะครับปีนี้ แล้วมีข่าวลือว่าเขาเชื่อมโยงไปยัง World Superbike ด้วยนะครับ อ่าเห็นบอกว่า Honda หรืออะไรประมาณนี้สนใจ อาจจะให้สัญญาที่มากกว่าใน MotoGP ระยะสัญญานะครับค่าเหนื่อยค่าตัวก็อาจจะไม่ขี้เหร่หรอกอะไรเงี้ย แต่นะครับ แจ็คเองสัญญาก็จะหมดกับยามาฮ่าอันนี้หมดจริงๆนะไม่ใช่สัญญาบวกนะฮะหมดจริงๆถ้าอยากจะอยู่ต่อคือเขาจะต้องได้สัญญาฉบับใหม่เท่านั้น ในขณะที่มิเกลเรื่องของสัญญานั้นมีไปถึงปีหน้านะฮะยังไม่หมดครับมีมากกว่าแจ็คหนึ่งปี แล้วมิเกลเองก็เห็นเหมือนจะเริ่มจริงจังกับ สิ่งที่เขาร่ำเขาเรียนมานะก็คือเขาเขาเขาเรียนทันตแพทย์มาเป็นหมอฟัน ก็เห็นเหมือนจะเข้ากิจกรรมโครงการอะไรสักอย่างของเขาอยู่อย่างเงี้ย แล้วนักแข่งทั้งคู่ก็อายุเท่ากันนะครับแจ็คกับมิเกลไม่ว่าจะเลือกใครก็คือสามสิบอ่ะปีหน้าก็จะสามสิบเอ็ด อ่าถ้าแจ็คตัดสินใจจะไป World Superbike ตามข่าวลือผมว่าค่าเหนื่อยค่าตัวไม่น่าจะขี้เหร่ครับ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็น่าจะเปิดกว้างอยู่นะ ถ้าได้ทีม support ที่ดีพอแล้วก็สัญญาระยะยาวน่าจะเหมาะกับเขาในวัยสามสิบเอ็ดในปีหน้านะฮะ เป็นนักแข่งที่กำลังมีครอบครัวกำลังจะต้องดูแลลูกดูแลอะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นเรื่องของผลประโยชน์ค่าตอบแทนค่าเหนื่อยนี่ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่ถ้าเขามองว่าแหม ไป World Superbike นะไปอยู่ฮะแต่ถ้าโอกาสมันมีใน MotoGP เนี่ยยังไงเขาต้องเอา MotoGP อยู่แล้วถ้าเขาคิดแบบนี้ก็คือจบ cancel ไป เพราะว่าเอาจริงๆนะครับนักแข่งระดับแจ็คเนี่ยถ้า ถ้าวันหนึ่งเขา retire จริงๆเนี่ยถ้าเขาอยากจะไป World Superbike ยังไงก็มีงานให้ทำแน่ๆผมคิดแบบนั้นนะฮะ แต่ถ้าว่าถึงผลงานเนี่ยเขาดีกว่าโอลิเวล่าชัดเจนเลยครับ ดีกว่าอาเร็กรินส์นะครับจากทีมโรงงานสี่ โอลิเวล่านั้นเจอปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บบ่อยมากครับ เจ็บเป็นล้มล้มเป็นเจ็บเลยนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้ลงสนามแบบต่อเนื่องเลยนะครับ กลับมาก็จึงปรับเนื้อปรับตัวเริ่มต้นใหม่นี่ก็คือเป็นเป็นชนะติดหลังของนักแข่งชาวโปรตุเกสคนนี้ แม้ว่าสัญญาจะมีถึงปลายปีหน้าแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าสัญญาเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขยังไงคือ bye bye กันก่อนเลยได้ไหมนะครับ โดยที่ไม่ผิดข้อตกลงเนี่ยอาจจะมีระบุไว้ในนั้นหรือเปล่ายังไงล่ะนะฮะต้องลุ้นกันกันต่อ แต่ที่แน่ตอนนี้ก็คือมันมีข่าวสื่อที่พยายามจะบอกว่าคนนั้นคนนี้นะครับจะมาดิโอโกโมเรรานะครับเส้นสายทางยามาฮ่าบราซิลจะดันให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ายืนยันมาจากเปาโลปาเวซิโอเนี่ยก็คือตกไปเถอะตกไปเลย ทุกประเด็นเนี่ยตกไปเลยว่าเอ๊ะจะไปเอาไปมานูเอลกอนซาเลสไป test รถอาพิเลียแล้วยามาฮ่าอาจจะสนใจเอามาอย่างเงี้ยก็ตีตกไป ถ้าปากถ้าข่าวออกจากปากของระดับบอสใหญ่สุดในแบบนี้ นั่นก็ชัดเจนเลยนะครับว่า แจ็คกับโอลิเวล่าเนี่ยคนใดคนหนึ่งแน่ๆนะฮะถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นประเด็นสุดท้ายที่ผมจะเล่าในคลิปนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วนะสิ่งที่จะต้องลุ้นก็จบไปแล้วแต่นี่ก็คือส่วนตัวผมถ้าผมเป็นบอสพราแม็กหรือบอสยามาฮ่าหรือใครก็แล้วแต่นะฮะผมจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดก็คือต่อให้ Toprak เราจะมองว่าเทพเจ๋งขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่นั่นก็คือ World Superbike นั่นคือรายการอื่น หรือต่อให้เขาจะเป็นแชมป์โลก โมโต ทู มาอย่างเงี้ย ผมไม่กล้าเสี่ยงนะครับที่จะให้ทีมของผมเนี่ย เอานักแข่งหน้าใหม่มาอยู่สองคนเลย ไม่มีใครอินดี้เกิน เค ที เอ็ม เกิน Tech ทรี แล้วนะฮะที่ครั้งหนึ่งเคยเอาเรมี่การ์ดเนอร์กับราอูล เฟร์นันเดสเนี่ยไม่มีประสบการณ์ใน MotoGP มาเลยครับเอามาคู่กัน พอเอามาเสร็จปุ๊บผมว่าไม่ต่างอะไรกับการแบบว่าทำลายอนาคตของเด็กเลยนะ มันไม่มีที่ปรึกษามันไม่มีตัวอ้างอิงแม้คุณจะอ้างว่าได้รับการ support จาก โรงงานทุกสิ่งทุกอย่างโอ้มันมันมันไม่มีใครกล้าทำหรอกนะต่อให้ทีมนั้นเขาจะมีรถที่เจ๋งที่ดีขนาดไหนก็ตามเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องมีตัวหลักตัวยืนนะครับที่มีประสบการณ์มาก่อนหน้านั้นนะอยู่แล้ว ต้องสูตรสำเร็จมันเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าเอา Toprak มาแล้วไปเอาเด็ก โมโต ทู มาอย่างเงี้ยใครก็ได้อย่างเงี้ยมาเนี่ยผมว่าเสี่ยงมาก ต่อให้เปาโลปาเวซิโอไม่ไม่ไม่บอกแบบนี้ผมก็ยังจะวิเคราะห์แบบเดิมนะครับว่าโอ้ถ้าพาแม็กทำแบบนี้จริงๆถ้ายามาฮ่ากล้าทำแบบนี้จริงๆเนี่ยผมว่า โอ้หนักนะฮะน่าเป็นห่วงอยู่ เอาลุ้นกันนะครับอยากให้แจ็คหรืออยากให้มิเกลอยู่ มีเหตุผลอะไรส่วนตัวลองว่ากันมาครับทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดสัปดาห์นี้มีเกมการแข่งขันที่มูเจโรในอิตาลีครับ สนามที่ทางตรงยาวอาจจะไม่ได้ยาวที่สุดแต่ top speed สูงที่สุดอยู่ที่นี่ครับ สามร้อยหกสิบหกจุดสอง โปรแกรมการแข่งขันจะโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนที่นี่ YouTube โพสต์ปักหมุดไว้ใน Facebook Fanpage Biker Man นะครับไปติดตามกันได้แล้วก็ใน TikTok ก็จะโผล่ไปทักทายเพื่อนๆเหมือนกันนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะจัดทำเรื่องราวให้นะครับฝากติดตามกันหน่อยนะวันนี้ลาไปก่อนรักษาสุขภาพวันนี้ทุกคนเจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ